วันนี้ป้าพล่า มาเป็น เจ้าหน้าที่ ดูแลความเรียบร้อยของสนามสอบกศน.อำเภอบุงคาจังหวัดบึงกาฬนะคะ สนามสอบ ผลสัมฤทธิ์ปลายภาคภาคเรียนที่1ปีการศึกษา 2565 นะคะ อันนี้พี่พล่าก็มาอยู่หน้าประตูนะคะ แล้วก็จะมี ฝนก็จะเริ่มตกแล้วนะคะ เขาให้อยู่ที่คัดกรองนะคะ นักศึกษาที่เข้าออกนะคะ ก็จะรู้นะคะ ก็จะรู้นะคะ ก็จะมีนักศึกษาเข้าออกนะคะ นักศึกษา รถเป็นยัง รถดับบ่ สตาร์ทได้ไหม จูงเข้าไปข้างใน เชิญค่ะ จูงเข้าไปข้างในก่อนลูก มันเป็นยัง
เติมน้ำมันครับ
น้ำมันเบิร์ดบ่ ขับรถก็ต้องเติมน้ำมันด้วยนะลูก สอบเสร็จหรือยังคะ
ยังไม่ได้สอบ
บอ จะไปไหน
นี่นะครับ
เออ
คือขอครับ
บยารถเหี่ยว ยืมขี้นะ
พยานนะครับ พี่ครับกุญแจอีกครับ
เออ <laughs> ซื้อกาแฟมาฝากครูแน่ไปเซเว่นให้นะ
ไป ผมจะไปนี่ครับ
ถ้าไปเซเว่นครูฝากซื้อหน่อย
ผมระเบื่ออยู่เพื่อนครับ
โอเค โอเค เธอไปก่อน
ก็จะตัดในยังครับอยู่เพื่อนครับ
มีนักศึกษามากำลังทยอยมานะคะ อันพวกเธอมาสอบบอ มาทำงานบอ โรงเรียนบุคลานครเหรอ เข้ามาได้ เข้ามาได้จ้า นักเรียนเด็กน้อย อัน ที่คัดกรองนี่พี่เอาไปไว้เลยก็ได้ หนูไปเปิดอายุในนั้น ครูยงยุทธบอกว่าเปิดเอาเลยพี่พรมาสั่นก็เลยเอามาถ่ายรูปซื่อ รถนักศึกษางามงาม รถนักศึกษาคันละแสนค่ะ มีนักเรียนทยอยเข้ามาแล้วนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ ทยอยเข้ามาแล้วนะคะ ฝนตกปล่อยๆแล้วค่ะ ฝนตกปล่อยๆ ฝนตกปล่อยๆแล้วค่ะท่านผู้ชม สนามสอบของเราก็มีรถเข้าออกตลอดเวลานะคะ ก็พี่พลล่าก็อยู่หน้าสนามสอบนะคะ เพื่อที่จะคอยดูว่ามีนักศึกษาคนไหนเข้าออกนะคะ แล้วก็ช่วยกำชับนักศึกษาให้เข้าสอบตรงต่อเวลาด้วยนะคะ มีนักศึกษาและ มีนักศึกษาทยอยเข้ามาแล้วค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญไปสอบค่ะ เชิญไปสอบค่ะ มีทยอยเข้ามาแล้วนะคะ ทั้งครูทั้งนักศึกษาค่ะ เชิญเข้าไปค่ะ เชิญเข้าไปค่ะ เชิญเข้าไปสอบค่ะ ออก YouTube ออก YouTube เอ้ยหนูขึ้นไปสอบเลยลูก
ครับผม
เดี๋ยวคุณครูซื้อกินแถวนี้ก็ได้
ครับผม
มีอุปกรณ์การเรียนหรือยังปากกาดินสอยางลบ 2B มีบ่มีเรียบร้อยเอาของครูไปเพื่อไว้ก็ได้ สอบแล้วค่อยเอามาคืนครูมีหลายด้าม
ครับผม โอ้
เอาหน้ากากยัง
มีแล้วครับ
คนนั้นเด้
มีแล้วครับ
เอาไปเผื่อก็ได้อะมันสิเฮีย
ครับผม
เธอขึ้นไป standby อยู่ตรงนู้นก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะเข้าสอบไม่ทัน นักศึกษาไปแล้วค่ะ มีนักศึกษาเข้าออกเยอะเลยนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ออกช่อง 7นะคะ มีรถเข้าออกเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะก็ ขอเชิญนักศึกษานะคะที่มีรายชื่อสอบระหว่างวันที่ 17-18 กันยายนนะคะให้มาสอบนะคะถ้าไม่มาสอบหนูจะไม่จบนะคะต้องเสียเวลาอีกตั้ง1 ปีนะคะมาสอบวันนี้กับพรุ่งนี้นะคะ ก็สามารถจบได้ในเดือนมีนาของปี 66 นะคะขอให้นักศึกษามาสอบทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย